เดี๋ยวนี้พวกเราเนี่ยโอ้ หลวงพ่อก็เป็นเหมือนกันแต่ก่อน พอใจในความโกรธรักความโกรธ3 วัน 7 วันปีหนึ่งก็ไม่หายเห็นหน้าที่ไหนโกรธเอาแล้วปรุงแต่ง อย่าไปทำอย่างนั้น พวกเรา เสียหาย เสียเวลาเกิดมาเป็นคน เกิดจิตโฉมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดได้แสนยาก พระพุทธเจ้ารับรองมาอย่างนั้น เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราเป็นมนุษย์สมบัติ ตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่เป็นบ้าใบ้เสียขีดผิดมนุษย์นี่คือสมบัติของมนุษย์ เราได้แล้ว เราได้แล้ว เรามาพัฒนาจากมนุษย์ นะ ให้เป็นพระ ซะ ให้เป็นพระ พระนิยมก็เป็นได้ พระสุปฏิปันโนเหมือนเราสวด เนี่ยพระสงฆ์เกิดโดยพระสัทธรรม มีความปฏิบัติดีเป็นต้น นี่สงฆ์ มันมีจากจิตจากใจของพวกเรา พัฒนาขึ้น อย่าไปจำนนอยู่อย่างเดิม เด้ออย่าไปอยู่อย่างเก่า อยากมีกำไรชีวิต อย่าไปอ้อนวอนเอาอย่าไปคิดเอาชาติหน้าข้าพเจ้า จะเกิดพร้อมศาสนาพระศรีอานเด้อไม่ต้องไปอ้อนวอน ไม่ต้องไปบวงสรวงทำเอา ทำเอาสร้างเอาการสร้างความรู้สึกตัวการสร้างสติเนี่ย ทำให้เป็นนิสัย ให้เรา คันเป็นนิสัยแล้วเนี่ย นะ ตัวสติเรารู้อยู่ในปัจจุบันขณะจนเป็นอัตโนมัติ คำว่าอัตโนมัติเนี่ย เราจะใช้ชีวิตกับสติ นะ การเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ได้กำหนด สติจะกำหนดเอง อันนี้เป็นเรื่องแปลกมาก เราไม่ได้กำหนดเลยจะเดินไปไหนจะใช้ชีวิตอะไร จะกินข้าวจะอาบน้ำจะนุ่งผ้าหวีผมมันรู้ของมันไปเอง จะเข้าห้องน้ำบางส่วนรู้ของมันไปเองนี่คือนักกรรมฐาน นักกรรมฐานนักการเจริญสติจะรู้อยู่อย่างนี้ จะรู้อย่างนี้ ผลที่สุด วันทั้งวันเนี่ย เราอยู่กับการปฏิบัติการเจริญสติ คืนทั้งคืนเราอยู่กับการเจริญสติ นอนตื่นขึ้นสติจะมาทันที เราลืมตาขึ้นรู้แล้ว เรานอนอยู่มือวางไว้ยังไงขาไว้ยังไงรู้แล้ว รู้แล้วเรารู้ตัวของเราแล้วมันจะกลับมาดูตัวของเราทันที กายของเราคือรูปพระธรรม รูปพระธรรมคือกายของเรานี้มันจะเอาเป็นหลัก เราจะเอาเป็นหลักเราจะเป็นฐาน ให้จิตมาตั้งอยู่ที่กาย เนี่ยมันจะอยู่จิตกับกายจะไม่แยกกัน นี่ เรานอนรู้แล้วจะลุกขึ้นรู้แล้วจะเก็บที่หลับที่นอนรู้มีแต่รู้กับรู้ เนี่ยความหลงมันก็หมด ถ้ามีความรู้ความหลงมันก็หายไป ความหลงกับความรู้เนี่ยมันเป็นคู่กันคู่ปรปักปักกัน นี่เลย มันเปลี่ยนกันเกิดมันเปลี่ยนกันดับ ถ้ามีความรู้ความหลงก็หายไป ถ้ามีความหลงความรู้ก็หายไปอีกดังนั้นความรู้กับความหลงเนี่ยชีวิตเรามีเท่านี้เด้อ มีสองอย่างเท่านี้ มีหลงกับไม่รู้ ได้อะไรเราจะสร้างอะไรให้มันมากสร้างความรู้สึกขึ้นให้มันมากที่ เราหลงมากี่ปีหลวงพ่อหลงมาตั้ง52 55 ปี ถึงจะมารู้เรื่องนี้ พอรู้แล้วเนี่ยโอ้ยเราได้กำไรชีวิตแล้ว เราได้กำไรชีวิตโอ้เกือบเนาะเกือบเนาะถ้าไม่ได้มาเห็นตกอย่างนี้ถ้าไม่มาพบคำสอนพระพุทธเจ้า ยุคนี้ปัจจุบันนี่ ถ้าไม่มาพบหลวงพ่อเทียนโอ้ เราเนี่ยขาดทุนชีวิตเกิดไปก็ตายไปเกิดไปก็ตายไป หลงเกิด เราอย่าหลงตาย หลงเกิดมาแล้วเราอย่าหลงตาย ตายให้ตายกับสติ ตายให้ตายกับสมาธิ ตายให้มีปัญญารู้ รู้อยู่ รู้อยู่ในทุก ความแก่ก็ให้เรารู้ความเจ็บก็ให้เรารู้ความตายเราก็ถ้ามีสติจะรู้อยู่ เหมือนหลวงพ่อเทียนท่านรู้ ยกมือสร้างจังหวะจนถึง ลมหายใจขั้นสุดท้าย เนี่ยตรงนี้เราหัดไว้ตรงนี้เลยโยมหัดไว้ตรงนี้ เราอย่าหลง พยายามอย่าหลงตาย แต่ถ้าไม่หลงตายแล้วเอา สุคติย่อมหวัง เนี่ย สุคติย่อมหวังจิตเตสังกลิเถทุกขติปาติกังขา ถ้าเราหลงแล้วทุกขติย่อมหวัง เนี่ยกิตเตสังกลิเถสุขติปาติกังขา ถ้าเราไม่หลงเราโอ้ย สุคติย่อมหวังเราจะเอาอะไร เราจะเอาทุกขติหรือจะเอาสุคติ เราจะเอานรกหรือจะเอาสวรรค์ให้เราเลือกเอาได้เลย ชีวิตเราเลือกเอาได้แน่นอนเลยอยู่ เลือกเอาได้ ดังนั้นเรามาปฏิบัติธรรม เรามาเลือก เอา เลือกเอาความดีหรือเอาความชั่ว เลือกเอาความผิดหรือเอาความถูกเราเลือกได้ อย่าว่าจน เนอะอย่าว่าจนเนี่ยอะไรทำไม่ได้ดอกอย่าไปว่า อย่าไปว่าชีวิตของเราเนี่ย ดังนั้นเราถ้าศึกษาไปดีๆเนี่ย กำหนดรู้ไปเรื่อยๆนี่แหละ มัน จะมีเครื่องบอกเรา จะมีเครื่องบอกเรา เหตุที่ให้เราหลงเนี่ย คืออะไรโยม เหตุที่ให้เราหลงมากคือกาย รูปธรรมเนี่ย ทำให้เราหลงมาก เอา เรามี ผมเส้นหนึ่งเขาก็หลงแล้ว พอมันงอก หลงกับมันแล้ว เรามีตาแล้วก็หลงไปกับตา เรามีหูก็หลงไปกับหู มีจมูกมีกายเราหลงมันทั้งนั้น ทำให้เราหลงเยอะแยะเรื่องของกาย มีเนื้อมีหลังหลงมีเนื้อมีหนังหลงมันหมด มีหูหลงมันหมดมีฟันก็หลง ทำให้เราหลง ธรรมชาติของเราที่มีอยู่ถ้าเรามีสติมันจะทำให้เราหลง มันจะทำให้เราหลง ดังนั้น รูปธรรมเนี่ย รูปนามเนี่ย ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจรูปนาม จะไม่หลง พอเข้าใจรูปนามจะแยกเลยล่ะ โอ้นี่ส่วนรูปโอ้นี่ส่วนนาม ภาษาบ้านว่าโอ้นี่กายโอ้นี่ใจ โอ้เราเป็นทาสของใจมานานแล้ว ใจพาเราโกรธใจพาเราโลภใจพาเราหลงใจพาเราผิดใจพาเราถูก แล้วเราจะรู้เลย พอดูใจจริงๆที่เนี่ยใจมันพาเราโกรธมันเกลียดจริงหรือ เดี๋ยวนี้มันโกรธไหมไม่โกรธโอ้ใจมันก็ปกติอยู่นี่ สิ่งที่ว่าให้โกรธให้เกลียดให้โลภให้หลงอะไร อารมณ์ต่างหาก โอ้อารมณ์มาปรุงจิตต่างหาก นี่ อารมณ์เขามาปรุงจิตต่างหากพอตรงปรุงจิต จิตของเราเนี่ยอินทรีย์ไม่แก่ นะ อินทรีย์ไม่แก่ตัวสังขารเนี่ย ยังไม่เข้มแข็ง ก็จะหลงทันทีพอมาปรุง หลงทันที ดังนั้น ความหลงเนี่ย ถ้าเราเรียนไปดีๆปฏิบัติไปดีๆนะไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นความหลง เห็นความหลงเนี่ยเห็นหมดทุกอย่างเลย นะครูบาอาจารย์สอนหลวงพ่อเนี่ยสอนให้ดูความคิดให้เห็นความคิดเดิน หลวงพ่อเลยไม่เห็นความคิด แต่หลวงพ่อเห็นความหลง พอเห็นความหลงมาเห็นหมด มันหลงก่อนถึงคิดหลงก่อนถึงโกรธหลงก่อนถึงรักหลงก่อนถึงชังเราหลงก่อน การแก้ความหลงนี่มีนิดเดียว เปลี่ยนเป็นความรู้ ใจของเราเปลี่ยนได้ใจของเราพัฒนาได้ เปลี่ยนมาเป็นความรู้ให้หมด ตามหลัก คำสอนทางพุทธศาสนา พระเจ้าก็บัญญัติเอาไว้อะ มีวิชากับอวิชชา วิชาคือความรู้อวิชชาคือความหลง เนี่ยเราจะจนทำไม เราจะเป็นผู้จน จนต่อการปฏิบัติอย่าไปจนอย่าไปใช้เหตุผลอะไร เปลี่ยนความหลงมาเป็นความรู้ทันที เนี่ยเรามี